เออ เจ็บ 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 โอ้ย เขาเจ้าตื่นหมดแล้ว เขาเจ้าตื่นเสียงแม่นั่น โอ้ อยู่ดีก็บ่ว่าดี สิมางับ เออ เจ็บ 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 เออ เออ เจ็บ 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 เออ บักอันนี้แหม หุ้ย บักกอกลงหัวจักบาทซะบ่ โพดคือเกินแท้หือ เจ็บ ดีเลือดบ่ออก จิ๋ว หยุดเดี๋ยวนี้ เออ เออ เจ็บ เจ็บ มึงก็นะ หึ หึ โอ้ ครับ โอ้ บักหล่าอย่าเฮ็ดลูก มันเจ็บ อดสูนได้บ่น้อ อดสูนได้บ่น้อ เออ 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 ห้วย บักอันนี้แหม ห้วย เว้าดีๆ บ่มักให้ใช้เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ เสียงห้าบ่ ห้วย ไปอารมณ์เสียใส่มา สูนให้ผู้ใดมา คือสิมาใส่อารมณ์ใส่แม่บัดนี้ ห้วย หมอนี่แหม พู้นไปกัดบักหมีพู้นไปนี่ นี่ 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 กัดบักหมีนี่ไป กัดบักหมี นี่ กัดบักหมีนี่ กัดมันเลยนี่เนี่ย มันบ่ฮ้องเออเออคือแม่ ขอโทษเด้อจ้า อาจสิมีคำที่บ่สุภาพจักหน่อย มันเป็นจั่งซี้ เออ ชีวิตอีแม่กับอันเด็กน้อยอยู่บ้านนั่นน่ะ เสียงหนึ่งบ่แล้วต้องเว้าเสียงสองพี่น้องเอ้ย เสียงหนึ่งบ่แล้วต้องเว้าเสียงสอง อู้ เจ็บ